สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กันต์โดนอีกแล้ว ชาวเน็ตงัดคลิปพูดแบบนี้กับซันนี่ได้ยังไง ค่ำวานนี้เพิ่งจบไปกับคู่สุดฮาที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอชม ระหว่างเจมส์ กิจเกษมจากทีมดำ และแน็กชาลีจากทีมขาว ซึ่งผลปรากฏว่าหนุ่มเจมส์รัวหมัดใส่แน็ก ชนะน็อกไปได้ในยกที่สอง ทั้งนี้จากใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ ที่พูดถึงรายการจนเกิดดราม่าระอุถึงกันต์ กันตถาวรที่พบว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ให้ความสนใจกับโฟกัสและชอบบูลลี่ จนชาวเน็ตต่างพากันแบนหนุ่มกันต์ ถึงขั้นให้มีการเลิกติดตามอินสตาแกรมหนุ่มกันต์กันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาโลกออนไลน์พากันขุดคลิปหนึ่งของกันต์ที่ถ่ายร่วมกับซันนี่ โดยชาวเน็ตตั้งแคปชั่นว่าก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่กับพิธีกรจากที่เคยชอบดูรายการเขา พอเจอคลิปนี้ก็ไม่เคยชอบอีกเลย คือใส่มือสองเท่ากับจนหรอ แฮชแท็ก เทนไฟท์เทน ซีซั่นสอง ซึ่งพบว่ามีประโยคหนึ่งซันนี่พูดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิกมาร้อยขอยืมก่อน เดี๋ยวคืน ซึ่งทางด้านกันตอบว่า คุณก็แต่งตัวจนอยู่แล้ว คุณยังจนจริงๆอีกหรอ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทั้งนี้ชาวเน็ตบางคนพยายามดึงสติ ให้มองในมุมเขาสนิทกันและเป็นการพูดหยอกล้อกัน เพื่อความบันเทิงเท่านั้น นั่นเองล่ะค่ะ